สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราทำของอีกแล้ว นะฮะ ก็เป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ต้องทำเซต1เซตกับแขน1ข้าง นะครับ นะครับผมเพื่อจะใส่เซตเปลี่ยนเซตใหม่เซียน2อ่ะ นะฮะ เปลี่ยนเซตใหม่เซียน2นะครับผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่ามันต้องได้ นะครับเพราะว่าแพท5เปอร์ถ้าเราไม่เปลี่ยนของใหม่เนี่ย โอกาสก็ต้องรอ5เปอร์รอบถัดไปใช่ไหม เราก็จะมาเปลี่ยนในรอบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนั้น มาต่อกันนะครับหมาข้างบ้านมันไม่เงียบสักทีเราก็ ออฟเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ยัน10เปอร์ ยัน10เปอร์เก่าของผมเนี่ยตั้งแต่ คลิปแรกๆจนคลิปตอนนี้นะผมยังใช้ไม่หมดเลยฮะ อินแดงหมดไปแล้วใช่ไหม ของในโกดังก็ยังไม่ได้เคลียร์ นะครับยังไม่ว่างเคลียร์ฮะ เดี๋ยวเรา ทำของก่อน เกราะไม่เสี่ยงนะตอนแรกจะเสี่ยงบวก6แต่ไม่ดีกว่า โอ้วันนี้คนเยอะแนวหนึ่ง นะครับ คุมเป็นคุมออฟอยู่นะ2ตัวนะครับคุมออฟอยู่2ตัว เป้าหมายของเรา นะชัดเจนมาก เป้าหมายของเราคือ1เซตกับ1ข้าง นะผมเพราะว่าผมมีอยู่แล้วคือแขนกับรองเท้าอ่ะผมมีอยู่แล้ว นะครับผมต้องการ เปลี่ยนเซตฝ่ายธรรมะใหม่ ง่ายๆนะ ก็ จะพวกตัวเซียน2อ่ะเรากะว่าจะเปลี่ยนเซตมันใหม่นะครับ เซียน2กะว่าเปลี่ยนเซตใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปอัปเดตว่าแพท5เปอร์มาเนี่ยเราเปลี่ยนเซตไป ครบตี้แล้วนะเป็นเซตธรรมดาแหละมันไม่ถึงขั้นบวก8เพราะว่าเราบวกแค่6กัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับระดับหนึ่งเลย ที่เราอัปเกรดเพิ่ม นะครับ โอ้ยมันบ่ได้ ออฟสุดท้าย มันท้ายที่สุดกูใส่5เปอร์เลยเฮ้ยกูใส่10เปอร์เลยติดเฉยอ่ะ เอาทีนี้แหละตีบวก ตีบวกดีกว่าคนอื่นเขาตีบวกกันเยอะวะ นะครับ เราเป้าหมายคือ1เซตใช่ไหม3ชิ้นกับ1ข้าง เป้าหมายชัดเจนมากวันนี้ เป้าหมายมาชัดเจนมากฮะ ใส่ก่อน คือสูตรเดิมบวก2ก่อนให้หมดแล้วค่อยบวก4หมดแล้วก็5วัดใจ6 1คลิกใช่ไหม เนี่ย ตอนนี้เราก็ ใส่หมดแล้วนะอันนี้คือบวก2บวก2แค่ทางผ่าน เป้าหมายเราชัดเจนคือบวก6นะฮะแต่จริงๆถ้าทำเซตบวก4มันก็ได้เลยนะ คือถ้าทำขายอ่ะผมมองว่าแค่บวก4เราก็พอได้ <laughs> นะเราก็ขายพอ เอาตังค์ส่วนหนึ่งได้ พวกเองเข้าใจใช่ไหม นั่นไง เมื่อกี้บวก4หายไปแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยบวก5หาย เฮ้ย ว่ะ เอาว่ะ วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นแล้วแหละ กระพริบด้วยเหี้ยหิน นั่นไงเห็นชัดเจนเลย บับ นี่ โอ้โห หาย เหลือข้างเดียวเดี๋ยวผมไปหาเท้าก่อน โอ้โอ้ วันนี้ไม่ง่ายเว้ย วันนี้ไม่ง่ายอีกแล้วฮะ วันนี้ไม่ง่าย ขาดอีกเยอะเลยอะ ได้ชิ้นเดียวอ่ะ วันนี้ได้ชิ้นเดียวอะครับ ไปต่อแล้วนะ เอาไว้ไกลๆกัน คือตอนนี้ได้เท่ากับ เซตที่ค้างอยู่อ่ะคือมันใส่ได้แล้ว1ตัว แต่ปัญหาคือเราจะลองเปลี่ยนเซตใหม่หน่อย ว่ามันจะยังไงเนาะ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้โอ้ คนอื่นเขาบวก11จ้ะ ส่วนเราบวก6ก่อนนะจ๊ะ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ใส่ออฟก็แหกเลยครับวันนี้ ทำไมอ่ะทำไมมันแหกวะ เอาจริงๆนะตอนนี้ผมอยากใส่แบบ ยังไงอะ อยากทำรองเท้าให้เสร็จกว่าแขนนะ เพราะรองเท้าผมเนี่ยมีน้อยกว่าแขนไง กลัวหารองเท้ายาก กลัวหารองเท้ายากฮะ โอ้โห11อีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่เราไม่ถามนะ <laughs> กลัวเขาเคือง เฮ้ย12แล้วขึ้น12แล้วขึ้น12แล้ว ขึ้น12แล้ว บวกต่อบวกต่อ นี่คือตีบวกใช่ไหมโอเค บวก2โอเค โอเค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  เมื่อกี้เราพลาดบวก5ด้วยวะ <laughs> เราพลาดบวก5ด้วยเมื่อกี้อะ อ้าว11อีกแล้ว คนเดิมใช่ไหม บวก6ทีนี้บวก6บวก6หาย เฮ้ยรองเท้าหายว่ะ แขนติด แขนหาย เฮ้ย เราต้องไปเอารองเท้าแขนอีกแหละ เหลือ รองเท้ากับแขน <laughs> ยันโยอยากกด รู้ว่าทำของตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยันโยอยากกด คือไม่จริงๆมันต้องทำครั้งเดียวคราวเดียวหลายๆชิ้นเลย ของต้องสะสมมาเยอะพอ นะมันจะแบบ น่าทำ อะไรประมาณนี้นะฮะ ปั๊บ กด2จอไง ฟังเสียงดนตรีบรรเลง เท้าหนึ่งข้างกับแขนหนึ่งข้าง โอ้ยมันยากมันเย็นเนาะแท้ จะเปลี่ยนเซตใหม่สักที ฟาร์มเองบวกเองนักเลงพอ รองเท้านี่แหละกูบอกว่ายิ่งบอกว่าแบบรองเท้าให้ติดก่อน มันดันมาแหกอีก คิดดู จิตใจมันทำด้วยอะไร ไอเรานี่อยากให้ติดใจจะขาด กูทำเผื่อข้างเลยแล้วกัน โอเค โอ้ย โอ้ย เป็นหยังบ่ติดเนาะ เวรแล้วเว้ย ใส่ยันกันเลยอะ มัดมือชกเคยได้ยินปะ อัดยันกันแหละ <laughs> มาอีกเลยฮะ มาอีกแล้ว เรามาอีกแล้ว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 เดี๋ยวนะ ผมเอาอันนี้ไว้ก่อน เกินไป โอเค นะมันแบกหินแดงไม่ค่อยรอด จะเป็นไรไหม อ้าว ปั้นพลื้อแล้วแหกเสียแล้ว เอา มันน้อยใจอะไรมันแหกแล้วอะครับ ชีวิตมันเศร้า จะเล่าก็ลำบากใจ หินเริ่มไม่พอแล้วเนี่ย โกดังเราก็น่าจะหินเป็นหินรถสุดท้ายแล้ว จะทำยังไงกันดี ทำยังไงกันดีเนาะเธอ บ้าไปแล้ววันนี้ มันออฟยากกว่าวันไหนๆวันอื่นๆที่เราออฟ หรือเปล่าวะ เทียบกันได้วันที่ทำธาตุไฟวันนั้น ยับคือกัน คือแม่งรองเท้าติดก่อนได้ปะ มันจะหมดแล้วไงรองเท้าอ่ะ ใส่ออฟติดแหละ ตีบวกอีกแล้วครับ <laughs> ตีบวกอีกแล้ว บักหาเอ้ยตีบวกกี่รอบแล้ววะเนี่ย บวก4แหกอะ เรื่อแล้ว เรื่อแล้วเรื่อแล้วเรื่อแล้ว บวก6บวก6เอ้า บวก6ใส่ยันไง เฮ้ยงานมันหยาบแล้วอ่ะ งานหยาบแล้วฮะ บวกมาหลายเซตนะ แหกหมดเลย บ้าจริง แบบนี้เขาเรียกละลายโกดังของจริงไง ละลายของจริงอะนะครับ โอ้โหเราแหกไปกี่ชิ้นแล้ววะเนี่ย คือถ้าขายได้หลายชิ้นแล้วนะ ขายได้หลายเอ็มแล้วนี้ ไม่ได้ฮะ โอ้ย โอ้ยไม่ติดครับ นะครับผมก็ใส่ออฟไปปั๊บ ใส่ออฟไป ใส่ออฟไป นี่มันคือหินล็อตสุดท้าย ล็อตสุดท้ายของผม ล้น เราจากลานก่อน <laughs> โอ้โหเปลี่ยนที่เลยฮะ ที่ราบมันมีที่ออฟเปล่าวะ ฮะ ที่ราบมันเคยเห็นที่ออฟไหมวะ ผมไม่เคยเห็นที่ออฟที่ราบไง อันนี้รอยลี นี่ที่ราบเพิง เหมือนจะมาผิดที่แหละ ที่ราบ มีที่ออฟเปล่าวะ เหมือนจะไม่มี แล้วเรามาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างอะเมือง ป่าแดนใต้โอเค เดี๋ยวกลับยันกลับบนบันด้วย10ใบ ขอบคุณครับ ไปป่าแดนใต้ก่อนนะ โอ้มันค่อนข้างจะแหลกนิดนึงนะพอมาป่าแดนใต้ หรือว่าเราคิดไปเอง เสริมพลังไอเทม 2 3 4 1 2 3 4มามา 5 5โอเค ความหวังของเรา ความหวังของเราในวันนี้ หินมันไม่พอแล้วอ่ะรถต่อไปอ่ะ บับ บับ ขาดแขนอีกหนึ่งข้างกับหินอีก14ก้อน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันแหกไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย โอ้ยตายตายตาย นะครับผมก็ เดี๋ยวเรา ต้องการแขนใช่ไหม แขนได้แค่หนึ่งข้าง ใส่ออฟหนึ่งข้างวัดใจ นะครับ มาต่อข้างเดียวเฟี้ยวฟ้าว หากไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมไปปล้นเซตบวก4จากตัวละครที่ใส่มาเลย นะ ตัวละครที่ใส่เวลอยู่ตอนนี้บวก4ผมว่าจะอัปเกรดให้มันเป็นบวก6ไง นะครับผมถ้าหากมันไม่ได้จริงๆนะ อันนั้นคือเป็นทางออกสุดท้ายแล้วคือมันไม่ได้จริงๆอะ 4ก้อน 3ก้อนเว้ย ก้อนสุดท้ายไม่ติด เอาแล้วทีนี้เอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ ต้องใช้วิธีทางออกสุดท้ายจริงๆด้วย นะทางออกสุดท้าย เอาของจากตัวละครที่ใส่มาเลยฮะ มันคือทางออกสุดท้ายนะ ทางออกสุดท้ายจริงๆคือเอาเซตบวก6เนี่ยไปแลกกับเซตบวก4ครับ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมขอวิ่งอีกตัวหนึ่งก่อนนะ ทางออกสุดท้าย ท้ายที่สุดต้องเป็นอย่างนั้น มันเป็นทางออกสุดท้ายจริงๆอะนะครับ ตัวกระบี่มาแล้วฮะ ส่องดูได้เลยเนี่ยครับเซตสวมใส่เป็นบวก4ฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นบวก6นะฮะเดี๋ยวนะ เนี่ยบวก6โอเคเปลี่ยนเซตเป็นบวก6เนาะ ถอดก่อนถอด แล้วเดี๋ยวเราให้ตัวทวนเนี่ย ทำมันให้ได้ อ้าวแล้วผมไม่เดียวกลับวะ ลืม แม่งทางออกสุดท้ายจริงๆนะเดี๋ยวเราดูครับ เปลี่ยนเป็นบวก6แล้วนะครับตัวกระบี่ วาร์ปไปเวลเลยนะครับวาร์ปไปเวลเพราะว่าออนเวลอยู่ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ความหวังของเรานั้นดูมืดมิดและมืดมนเหลือเกิน เอาไงดีวะ คนมันเยอะไปหรือเปล่าวะ บวก5ก่อนก็แล้วกัน บวก5หมดแล้วนะครับ <coughs> บวก5หมดแล้วบวก6ที่นี่ ล้มเหลว อุตส่าห์แบบคลิกเดียวจบ ไม่จบอีกเว้ย ไม่ใช่ใส่ออฟดิ เสริมพลังสิครับ อ้าว เอาไงอะ บ๊อบ ภารกิจ fail ฮะ fail อะ แสดงว่า อีกตัวหนึ่งก็วืดใช่ไหมได้แค่เซตเดียว ได้เซตเดียวครับ ได้เซตเดียวจริงๆเราขาดแขนแค่ข้างเดียวอ่ะ ในเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอกาสหน้าเลยแหละหน้าน่า จะยาวมากด้วยนะ น่าจะยาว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 โคตรๆเลยนะ ยังไงคลิปนี้เราก็ฝากคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม แล้วก็ยังไงก็ตามนะถ้าใครเนี่ยที่คิดจะทำของแพท5เปอร์นะ ผมแนะนำให้กดยันโยหน่อยนะทำของมากๆชิ้นหน่อยไม่ใช่แบบทำแค่ชิ้น 2 ชิ้นอะ ทำเป็นเซตสัก3เซต4เซตหรือว่าเซตคลาสอื่นๆหลายๆคลาสอะไรพวกนี้ทำของหลายๆชิ้นอะแนะนำให้กดยันโยดีกว่านะถ้าเหมือนผมเนี่ยทำเล่นทำโลนทำอะไรพวกนี้นะก็แบบนี้แหละอาการอย่างที่เห็นครับ นะ เศร้าต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนผมกูบอยไว้เจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไปแล้ว